สองตัวสี่สิบห้า
สองตัวสี่สิบห้ามาราคาดีนะผู้ชมครับ
ตั้งราคาไว้แค่นั้นแหละ
ไม่เอาแพงเนาะ
เออวัวบ้านเราไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาแพงมาก
ได้ซื้อมาขายก็เลี้ยงเองขายเอง
เลี้ยงเองขายเอง
พอเอาแค่พอขอบคุณก็เอาแล้ว
อันนี้คือตัวแรกนะผู้ชมครับ
ตัวปัญหาที่หญ้าเราเกี่ยวยาวๆไงแต่หญ้าบดอย่างนี้มันไม่เป็นไรเลย
อ๋อ คือถ้าหญ้ายาวมันชอบดึงออกเนาะหญ้าก็จะตก
อืมเออดึงออกถอยวิ่งถอยไปมาไปมาแย่งกันกิน
ครับผม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็
อยู่เลยจบ
จบ จบเลยโอ้ผู้ชมครับเยี่ยมจริงๆเลย
ทีเดียว จบเลย ไม่ต้องยุ่งยาก
อ๋อเป็นเป็นบ่วงเลยหรือเปล่า
อืม
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆที่จะปล่อยราคาวัวพ่อพันธุ์ให้เราไปขุนต่อนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของวัวนะครับเทคนิควิธีการผูกเชือกให้วัวกินหญ้านะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่วังหลังป่ายาวตำบลอบต
ตำบล
บุญสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณพ่อมีเบอร์โทรไหมครับ
ไม่มีมีของลูกไง
อ่าเดี๋ยวเอาเบอร์ลูกเนาะอ่าโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวลักษณะหน้าตาแล้วก็ราคาไปชมครับ
ต้องมี โอ้เอายาใส่ให้วัว
เอาหญ้าไปให้วัว
อืม
เลี้ยงวัวอะไรบ้างครับนี่
โอ้เยอะแยะชาเล่รามัน
ชาโรเล่
เออ
บรามัน
อืม
ช่วงนี้เราก็
กัดก็มีอะไรก็มีเยอะแยะ
อ๋อมีทุกสายพันธุ์เลยเหรอครับ
หลาย สายพันธุ์
ใส่ตะกร้าให้อย่างนี้เลยเหรอครับโอ้ผู้ชมครับบรรยากาศดีมากเลย วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับนี่
นะ เจ้านะทั้งหญ้าทั้งหญ้าบดทั้งหญ้าเกี่ยวทั้ง ฟาง
ทุกอย่างเลย
อืมหญ้าในนาข้าวในนาแกตัดให้กิน
อ๋อแล้วตรงไหนที่วัว ชอบกินมากที่สุดครับ
หญ้านี่เลยหญ้าบดนี่เลย
หญ้าบดใช่ไหมครับ
เราก็ปลูกไม่พอให้มันกินดอก
อืม
มันมีที่ปลูกเยอะเนาะ
<laughs> ครับผมอืม
ปลูกงานกว่า
งานกว่าเนาะครับผม
พอได้กิน
เห็นว่า
ให้มันให้มันกินไปตามของมันตามอย่าให้มันออกเข้าออกเข้าออกมันกินแบบ
อ๋อ
ต่างคนต่างกิน
มัดทุกตัวเลยนะผู้ชมครับ
มันมาแยก ตัวไม่ให้มันแย่งกันกิน
อ๋อ มัดทุกตัวเลย
อืมแล้วปล่อยแล้วก็กินแล้วก็ปล่อย
พอมันกินเสร็จแล้วถึงจะปล่อย
อืมปล่อยกินน้ำกินอะไรไป
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
คือให้มันเข้าซองมันมันต้องถอยถอยออกถอยเข้า
ก็คือวัวไม่ต้องถอยออกถอยเข้าแล้วมันก็จะไม่แย่งตัวอื่นด้วย
อืม อืมไม่แยกกันกินกินไปกินไหนหมดเราก็เทให้ไป
อืม ก็คือ
ลูก ส่วนลูกก็แบ่งไว้แล้ว
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
อืม
แต่ถ้าลูกนี้อิสระเลย
อืมล็อก
ถ้าลูกนี้ก็คืออิสระ
ของล็อกของมัน
ครับผมมันก็อยู่ล็อกของใครของมันแต่ถ้าเป็นแม่วัว
อืม ตัว แม่วัวเราต้องผูกไว้
ก็จะ ผูกเชือกอย่างนี้มันช่วยอะไรได้บ้างพ่อนอกจากมัน
ได้เยอะ
มันกินได้เยอะ
อืมช่วยได้เยอะกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งยากไล่ออกไล่เข้า
อืมไม่ต้องดันออกเลยเนาะ
อืมนั่นแหละเอาแล้วก็แล้วไปปลูก
โอ้ ครับผม อันนี้คิดยังไงถึงทำนี้วะ
โอ้มันต้องให้มัน ยังว่าแล้วเราก็ต้องประหยัดไว้ก่อนเผื่อมันถอยออกถอยเข้าดึงหญ้าออกไปมาไปมา
อันนี้คือจบปัญหาเลย
เวลา อืมตัวปัญหาที่หญ้าเราเกี่ยวยาวๆไงแต่หญ้าบดอย่างนี้มันไม่เป็นไรเลย
อ๋อ คือถ้าหญ้ายาวมันชอบดึงออกเนาะหญ้าก็จะตก
อืมเออดึงออกถอยวิ่งถอยไปมาไปมาแย่งกันกิน
ครับผม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็
อยู่เลยจบ
จบ จบเลยโอ้ผู้ชมครับเยี่ยมจริงๆเลย
ทีเดียว จบเลย ไม่ต้องยุ่งยาก
อ๋อเป็นเป็นบ่วงเลยหรือเปล่า
อืมบ่วงไว้ไม่ได้ชวนเขามัน
อืม อ๋อ
ตัวนั้นมันเพิ่ง ยังไม่รู้แม่สาวยังไม่ได้ชวนเขามันหลายตัวอยู่
ครับผม อืมโอเคครับผู้ชมครับเป็นเทคนิคดีๆเลยนะครับสามารถที่จะเอาไปทำตามได้เลยนะพ่อเนาะ
อืม อืมก็เราไม่ต้องให้มันออกถอยออกถอยเข้าถอยออกถอยเข้าบางตัวมันก็แย่งกันกินชนกันอีก
อ๋ออย่างนี้ไม่ชนด้วย
อันนี้ไม่ไปชนจบเลย
มีปัญญากินที่ไหนก็กินเลย
อืมกินเลย
<laughs> โอเค
หมดแล้วก็เทให้หมดแล้วก็เราก็เทให้มัน
อันนี้คือหญ้าเนเปียบดนะผู้ชมครับ
อืม
วันหนึ่งกินประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
โอ้เยอะ หลายร้อยกิโลเหมือนกัน
<laughs> หลายร้อยกิโลเหมือนกัน
ก็วัวเป็นยี่สิบตัวกว่าเนาะเกือบสามสิบตัวเนาะ
อ๋อ ระหว่างวัวไทยบ้านวัวพันธุ์เนี่ยอันไหนมันได้ราคาดีกว่ากันครับ
มันก็วัวพันธุ์เขาก็เราเลี้ยงยากบ้านเราก็เลี้ยงยากนะ
อืม
บางตัวเขาก็เป็นแต่โครงสร้างเฉยๆมันก็พอมัน หญ้าไม่พอเหมือน
อ๋อ
ตามฟาร์มเขา
ครับผมก็คือว่าโครงสร้างดีแต่ไม่มีหญ้า
อืม ไม่มีหญ้าให้กินพอก็เหมือนเดิมช่วยบ้านเราดีกว่าไทยเราดีกว่า
ก็เหมือนเดิม อืม
ลูกผสมดีกว่ามันก็อ้วนไว้ก็อ้วนไปเลย
ครับผมโอ้ใช่เลยผู้ชมครับ
อืมถ้า
ส่วนมากเราคิดแค่ว่าอยากได้โครงสร้างใหญ่เนาะ
อืม
แต่ว่าหญ้าเราไม่ถึง
หญ้าไม่ไม่ถึงหัวอาหารไม่ถึงก็จบ
<laughs> อืม
ไม่เหมือนเราเลี้ยงฟาร์มใหญ่เขา
ครับผม
อืมเลี้ยงบ้านบ้านเรา
ฉะนั้นถ้า เราเลี้ยงวัวบ้านเราก็ดีเนาะ
อืม
ครับผมอ่า
เปลือง
โอเคครับผู้ชมมีพ่อวัวที่พ่ออยากขายไหมครับ
นี่มีมีสองตัว
สองตัวนั้นใช่ไหม
เออไปไปดู
อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะผู้ชมครับ วัวสายพันธุ์อะไรครับคุณพ่อ
ชาเล่กับบรามัน
ชาโลเล่กับบรามัน
อืม
วัวกี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
สองปี
สองปีเป็นวัวลูกผสมเนาะ
ลูกผสมนั่นแหละ อ่า ตัวนู้น
อ่าด้านนู้นนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวัวที่คุณพ่อจะขายนะครับ
ขายสองตัวนั่นแหละตัวผู้
ตัว ตัวละเท่าไหร่พ่อ
สองตัวสี่สิบห้า
สองตัวสี่สิบห้า
อืม
มาราคาดีนะผู้ชมครับ
ตั้งราคาไว้แค่นั้นแหละ
ไม่เอาแพงเนาะ
เออวัวบ้านเราไม่ต้องนั่นแหละ
ไม่ต้องเอาแพงมาก
ได้ซื้อมาขายก็เลี้ยงเองขายเอง
เลี้ยงเองขายเอง
อืมก็พอเอาแค่พอขอบคุณก็เอาแล้ว
อันนี้คือตัวแรกนะผู้ชมครับ
อืม
ตัวนี้ลูกครึ่งชาเล่กับวัวบ้านนะพ่อเนาะ
บ้าน
ไอตัวนี้กี่ปีครับ
สองปีทั้งสองตัวเท่ากันสองตัว
สองปี
อืม
ทั้งสองตัวเท่ากัน
อืม
สองตัวนี้ราคา
สี่ห้า
สี่สิบห้าอ่ะอีกตัวหนึ่งด้านนี้นะผู้ชมครับ
เออนั่นนะปลามันตัวนั้น สองขวบแล้วเข้าสองขวบแล้วละ
บรามันตัวนี้นะผู้ชมครับ ไอ้นี่ผสมหลอดหรือผสมตัวมา
หนูรอทั้งหมด
พ่อพันธุ์อะไรจำได้ไหมครับ
ปลามันนั่นแหละ
แต่แต่จำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ละ ไอ้ไอ้นี่ไอ้พริกแดง
อ๋ออันนี้ไอ้ลูกพริกแดง
เออลูกพริกแดง ตัวนี้
ลูกพริกแดงนะครับผู้ชมครับสองปี
อืมพริกแดง
สองตัวนี้ราคาสี่หมื่นห้า
อันนี้ก็พ่อมันก็ เดือดสัน
อ๋อลูกของเดอซัน
อืมเดือดสันตัวนี้
อ่านี่ลูกของพริกแดงนะครับตัวนี้นะผู้ชมครับราคา สี่สิบห้าสองตัวนะครับวัวสองปีกว่า
อืมตรงนั้นแหละสองปีกว่า
สองปีกว่าๆนะ ตัวนี้ลูกของเดอะซัน
อันนี้รุ่นน้องจะห่างกันนิดนึงนั่นแหละอันนี้รุ่นน้องเข้าสองปีแล้วสองสองเลย
ครับผม ครับอันนี้ลูกของ
สองจะเกินเดือนสองเดือนอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ลูกเดอะซันเนาะ
เดือดสันแม่ไม่ไม่ธรรมดาไม่
หลงธรรมชาติ แม่ธรรมดาแม่ไทยบ้าน
ครับไม่ไปบ้าน
โอเคครับผู้ชมตัวนี้นะผู้ชมครับวัวสาวนะพ่อเนาะ ขายสามหมื่นสอง วัวบรามันลูกผสมนะผู้ชมครับ ยังไม่เคยมีลูกมาเนาะอายุประมาณสามปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
สามปีกว่าๆแล้ว
ขายราคา สามหมื่นสอง ถ้าซื้อไปก็ได้นะครับแม่พันธุ์สวยๆเลยนะผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับราคาสามหมื่นสองวัวตัวนี้ ข้อดีของวัวตัวนี้มีอะไรบ้างครับพ่อ
ก็เลี้ยงดีคุณดีมันอ้วนมันมันเคยของอะไรวัวนี่มันเลี้ยงเชื่องง่าย
อ๋อมันเชื่อง เลี้ยงง่าย ราคา
ไม่ดื้อไม่อะไร
ไม่ดื้อไม่อะไรราคาสามหมื่นสองนะพ่อเนาะอ่ะโอเคครับผู้ชมครับ แล้วตั้งแต่เลี้ยงมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับนี่
โอ้เมียนคลายมีบ้าง
มีบ้างใช่ไหมครับ
เป็นโรคเป็นไรเนาะ
เราสามารถที่จะสังเกตอาการเบื้องต้นได้บ้างไหมครับ
ไป
เช่นเช่นอาการอะไรครับ
อาการมันไข้มันก็มีตัวมันสั่นตัวอะไรของมันอ่ะตัวมันสั่น
อืม ครับผม
ตัวมันขนมันฟูขึ้นมาเนี่ยเวลามันเวลาเป็นไข้เป็นไรมันไม่กินหญ้ากินอะไร
อ๋อ ครับผม
น้ำมูกก็แห้งจนเออแล้วก็
อืม
ผิดสังเกตเราก็รู้แล้วตัวไหนมันเป็นตัวไหนไม่สบาย
ครับผมก็คือขนฟู
อืม อืม อืม
สังเกตได้ชัดเลย
ได้ชัดเลย ไม่กินหญ้าน้ำมูกไหลแต่
อืม
จมูกมันแห้งแต่น้ำมูกมันไหล
จมูกแห้งน้ำมูกไหล
อืมอืม
บริเวณจมูกก็คือ
ตรงปลายจมูกมันแห้งเออเนี่ยมันแห้งมันไม่วัววัวเป็นไข้มันเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่าปลายจมูกนี้ใช่ไหม อ่าเนี่ยผู้ชมครับคือจมูกวัวที่ ปกติก็คือจะมีเหงื่อพ่อเนาะ
อืมมีเหงื่อมีเหงื่อถ้าว่าวัวมันไข้ขนมันฟู บางบางตัวมันก็เวลามันมันไม่สบายมันท้องมันก็อืด
อืม
อืมเป็นท้องอืด
ถ้าเราสังเกตดูดีๆที่ปลายจมูกของวัวก็จะ ชื้นนะพ่อเนาะมีเหงื่อ
ชื้น มีเหงื่อทุกตัว
อันนี้คือแข็งแรง
แข็งแรง
แต่ถ้าเป็นวัวที่เป็นไข้จมูกจะแห้ง
ไม่เป็นไร โอ้แห้งไม่กินหญ้าด้วย
อ๋อสังเกตตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เดินเดินคดๆนั่นแหละเดินโค้งๆนั่นแหละคือไอ้วัวมัน
อ๋อ
เดินไม่สะดวก
ครับผม ผู้ชมครับไอ้บ่วงตัวนี้มันช่วยได้จริงๆนะ สังเกตเมื่อกี้มันจะชนกันไม่ชนนะผู้ชมครับติดเชือก
คนไม่ได้มันติดเชื้อ
อ๋อ
แย่งกันกินไม่ได้คนละซองคนละล็อกคนละล็อก
ของใครของมันเลยโอ้เยี่ยมจริงครับผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับสังเกตนะครับว่าวัวที่นี่จะมัดเชือกทุกตัวนะพ่อเนาะ
อืม
ช่วยได้จริงๆนะผู้ชมครับ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลย
มันจะไม่ แย่งกัน
ไม่แย่งกันกิน
แล้วมันจะอยู่ซองไกลซองมันเลยผู้ชมครับอืม
กินแบบสบายของมันเลยไม่ต้องยุ่งกับใคร
สบายเลย ครับภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวไหมพ่อ
ภูมิใจเนาะอาชีพของเราอาชีพเสริมเนาะ
ครับผม
เวลาดำนาดำไรเสร็จเราก็ดูวัวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ก็ปล่อยวัว
อ
ช่วงปีใหม่ก็ปล่อยืทิ้งให้มันกิน
ม ครับผม
ตามยถากรรมตามสบายของมันธรรมชาติของมันหน้านั้น
<laughs> ครับผมอ่า
ลำบากแต่หน้านี้แหละ
นานนี้นานเดียวนะพ่อเนาะ
อืมหน้านั้นเราบ้านเรามีปล่อยบ้างผูกไว้บ้างเป็นตัว
อ่า ครับผม
ตัวผู้ก็ผูกไว้ตัวเมียเราก็ปล่อยทิ้งทิ้งไว้
ครับผม